ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมอุดรธานีพลตรีสุพิชยพงศ์สุทธิราวุธผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ได้พบปะญาติทหารใหม่ในกิจกรรมเปิดเฮือนเยือนค่ายประจักษ์ต้อนรับครอบครัวน้องคนเล็กโดยมีรองผบ.เสนาธิการรองเสนาธิการผบ.ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารคณะแม่บ้านมทบ สองสี่และนายทหารสัญญาบัตรร่วมกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการเปิดค่ายต้อนรับญาติทหารใหม่และครอบครัวได้พบกับลูกชายที่ต้องเข้ามาฝึกเป็นทหารใหม่ในห้วง หก สัปดาห์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นายพร้อมกับนำชมโรงนอนโรงประกอบเลี้ยงศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นการผ่อนคลายและสร้างขวัญให้กับกำลังพลทหารใหม่หรือน้องคนเล็กของค่ายผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จบการฝึกหลักสูตรทหารใหม่โดยมีการจัดบูธแสดงยุทโธปกรณ์ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของทหารพันธุ์ดีจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งนอกจากทางญาติทหารใหม่ค่ะจะได้รับความรู้เรื่องการฝึกภารกิจของหน่วยทหารสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆแล้วนะคะก็ยังได้รับชมการแสดงของลูกหลานทหารใหม่จากนั้นค่ะได้มีพิธีแสดงมุทิตาจิตโดยทหารใหม่ได้มอบพวงมาลัยและเข้ากราบพ่อแม่ญาติพี่น้องพร้อมรับรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันโดยมีหมวดดุริยางค์มทบ สองสี่ จัดดนตรีมาบรรเลงให้ได้รับชมรับฟังกันท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยค่ะ